สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท็อปเพียว Channel นะครับวันนี้อยู่กันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
อืมเจริญพร
เรานั่งกันอยู่ในกุฏินะครับหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันนะครับว่าเช้านี้นะครับเราได้ทำการจับฉลากเหรียญทองคำนะครับชุดทองคำเจริญพรบนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง ยี่สิบเก้า ชุดนะครับสองรายการนะครับลงยาและก็ไม่ลงยานะครับแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับและคาดหวังกับเลขสวยไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็พระของหลวงพ่อนะครับก็ไม่ว่าจะเลขไหนนะครับก็เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับแล้วตอนนี้ทองคำเนี่ยเป็นที่ตามหากันอย่างมากๆลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเนี่ยทักทายกันเข้ามานะครับขอทองคำกันไม่รู้จะกี่ร้อยคนนะครับแต่ก็มีได้แค่ ยี่สิบเก้า ชุดวันนี้นะครับได้มาที่วัดนะครับม
ได้มาถ่ายรายีการ
ศิษยานุศิษย์ที่ติดตามเรานะครับก็อยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของวัดป่าวังน้ำเย็นครับหลวงพ่อว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ
เออ วัดนี้มันก็หลวงพ่อเป็นคนเริ่มต้นหลวงพ่อเป็นคนสร้างเองคนแรก
ครับ
รูปแรกเลยแ
ครับ
อืม
ต่สมัยยังเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ปีสี่เก้า
เริ่มแบบดินเปล่าๆเลยนะหลวงพ่อเนาะเป็นป่าเลยใช่ไหมครับ
เออ ใช่ดินเปล่าๆเอออยู่เพื่อนๆก็มีแต่หมากับแมวทำไม
ทำไมตรงทำไมถึงเป็นตรงนี้อะหลวงพ่อ
มันโยมเขาเอาถวายให้หลวงพ่อก็เลยมานอนนอนก่อนคืนหนึ่งหรอก
ครับ
แล้วกลางคืนนี่ยังไม่นอนมันได้ยินเสียงหมอลำสมัยเก่าลำใส่แคนใส่อะไรกันเต็มอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็เลยว่าเออมันจะสงสัยมันอยากเป็นบ้านเป็นเมืองอยู่มั้งวะ
ครับ
อืมเดิมน่าตรงนี้น่าจะเป็นเป็นเมือง
<chuckles> อ๋อ
ใช่
เป็นเมืองเก่า
เออ
เป็นเมืองเก่าแต่ตรงนี้ก็เหมือนแบบเป็นจุดศูนย์กลางเหมือนกันเนาะรอบๆตอนนี้ก็เจริญไปหมดเลยหลวงพ่อ
เออ เออ ใช่แต่ก่อนมันก็ยังไม่มีอะไรนะตอนหลวงพ่อมาคนก็ไม่ค่อยแวะไปเวียนมาถนนเส้นนี้มันมันอยู่ไกลห่างไกลมันอันตรายแต่
ยังไม่มี ครับ ยังเป็นถนนเส้นเล็กๆอยู่แต่ตอนนี้เจริญแล้ว
เออใช่ เอออย่างนี้เจริญแล้ว
แล้วทำไมหลวงพ่อถึงคิดสร้างแบบถาวรวัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เป็นศาลาเนี่ยด้วยไม้ครับพ่อมันมันชอบอ๋อหลวงพ่อชอบ
มันชอบ เออคนอื่นเขาก็สร้างบทศาลา
สร้างเออสร้างด้วยปูน
ศาลาปูนศาลานั่นเออแล้วก็
ครับ
ครับ
ลองสร้างสร้างเป็นไม้ลองดูน่ะทั้งหลวงพ่อเกิดมาหลวงพ่อได้อยู่บ้านไม้ไหม บ้านไม้หลังเล็ก
อ๋อ
อ๋อ มันมีความผูกพันมา
ครับ
ๆเออมันมีความผูกพันเออแล้วก็ก็ก็มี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 ซานเขาเรียกมี
ตั้งแต่เกิดแล้วเราอยู่บ้านไม้มา นอกชาน
ยื่นเออนอกชานยื่นออกมา
ทุกที่เลยไม่ว่าจะกุฏิพระ
เออ
หรือว่าถาวรวัตถุในวัดเป็นไม้หมดนะครับหาปูนไม่มีมีกำแพงวัดเป็นปูนก็ที่นี่
อืม
นอกจากตัวถาวรวัตถุแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็กำลังจะมีโครงการใหญ่นะครับที่ว่าหลวงพ่อ
อืมสร้างสร้างพระใหญ่
สร้างพระใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรนะครับท่านผู้ชม
เป็นพระนั่งเมือง
ค่าก่อสร้างห้าร้อยยี่สิบล้านหลวงพ่อจะได้หาจ่ายเขาปีหนึ่งปีละห้าสิบสองล้านทำสัญญาไว้สิบปี
ครับ
โอ้
ครับ
นะครับนะครับ
ตั้งใจทำสิบปีนะครับ
อืม นั่นแหละ
สำเร็จแน่ๆนะครับแต่ก็ต้องมาช่วยกัน
เออ
<laughs> ช่วยกัน
นะครับมาช่วย
นั่นแหละ
ช่วยกัน
กันทำบุญนะครับหลวงพ่อต้องหาเงินนะครับปีละห้าสิบสองล้านนะมาช่วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้น เออปัจจุเออ ปัจจุปัจจัยพวกที่เราเช่าเหรียญแต่ละรุ่นละรุ่นก็เอามาสร้าง
แน่ๆ ครับ
ครับ
พระนั่งเมือง
ครับ
ไม่ได้เอาไปสร้างที่อื่น
ตอนนี้ตอนนี้หลักๆก็เป็นพระนั่งเมืองนะหลวงพ่อเนาะ
เออพระนั่งเมืองหลักๆที่พระแต่ละรุ่นที่พวกเราทำรุ่นนู้นรุ่นนี้ก็ปัจจัยก็เอามาสร้างพระนั่นเราก็ได้ร่วมอนุโมทนาทานด้วยในทางอ้อมก็ดีทางตรงก็ดีนะก็ถือว่าได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อนะ
ครับ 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 สิบปีนะครับ ห้าร้อย
ห้าร้อยยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน เท่ากับหลวงพ่อก็ต้องหาเงินปีละ
อืม
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองล้าน
ห้าสิบสองล้านต่อปีนะครับช่วยกันนะทุกคน
เออ เออ
มาว่ากันที่เหรียญที่เราจับฉลากกันเมื่อเช้านะครับ
นะนะครับ
เหรียญเจริญพรบนนะครับ
เจริญพรบน
อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ถือว่าเกินคาดหมายนะครับวันที่เราเปิดจองกันวันที่หนึ่งวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนะครับศรัทธาแล้วก็มีความต้องการเหรียญรุ่นนี้มากๆวันนั้นมากันเป็นพันคนด้วยบารมีหลวงพ่อนะครับเจริญพรบนนะครับ
เราไม่ได้แจกนะวันนั้น เราขายใช่ไหม
ไม่ได้แจก
เราจำหน่าย เราเปิดจอง
คือทุกคนรู้ด้วยนะครับมีบางคนที่ว่าแค่นั้นเองที่หลงมาแต่ทุกคนรู้ว่ามีการเปิดจองนะครับแล้วก็ต้องเสียเงินนะไม่ใช่แจกฟรีนะครับ
อืม อืม ใช่
ก็มากันหลากหลายเป็นพันคนพี่เพียวต้องคัดจับฉลากคน
ใช่ครับ
นะครับหลวงพ่อเหรียญรุ่นนี้มันเป็นยังไงครับหลวงพ่อคิดว่า
มันต้องมีดีตีคนถึงอยากได้เออ
<laughs>
โดยบารมีหลวงพ่อนะครับผมก็ไปสร้างหลวงพ่อเคยถามผมว่าไปสร้างมาที่อื่นเนี่ยเคยเจออย่างนี้ไหมส่วนตัวผมไม่เคยเจอถามว่าอยากอยากได้เหรียญกันไหมเนี่ยมีคนมาเยอะตอนที่แจกอันนี้คือมาจองมาเสีย
เออ นั่นแหละ
อืม
ตังค์ผมไม่เคยเจอเพิ่งเคยเจอเหรียญเจ้าคุณสุริยันที่วังน้ำเย็นนี่แหละในชีวิตการสร้างพระมาเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับน้องๆก็จะมาอัปเดตให้หลวงพ่อท่านฟังตลอดเพียวเพิ่งเดินทางมาถึงวัดวันนี้เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มาถ่ายทำวันนี้เพราะว่าละไม่ได้เลยเพียวนั่งตอกเองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผู้สร้างนั่งนั่งตอกโค้ดเองนะครับแล้วก็ควบคุมน้องเอง
อืม โอ้โฮเลข
เหรียญมันก็คมก็สวยดีชื่อจริงๆนั่นมันไม่ใช่ยันสมปรารถนานะเออชื่อจริงๆดั้งเดิมเลยในในคัมภีร์นั่นเขาเขียนยันดวงนี้ใช้ได้แล้วแต่คำมักคำมักภาษาลาวนี่คือใส่ได้ทุกอย่างนะ
ทุก ทุกทุกรายการ
อ๋อ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ครอบจักรวาลแหละ
เออแล้วแล้วแล้วแต่เขา
ใช่
เออ
จะเอาใส่ใส่ว่าภาษาบ้านเฮา
เออ แล้วแต่เราจะไปใช้ยัง
อืม
เออนั่น
แล้ว
ไง
คือคือคือสั้นยันเอ่อในเขาเขียนว่ายันดวงนี้ใช้ได้แล้วแต่คำมักนั่นแหละเขาว่า
ใช้ อืม โอ้
อื
สั่นนะภาษาลาว
ม ม
ใช้ได้แล้วแต่จะขอเอาถ้าพูดง่าย
เออ เออ
เออก็สมปรารถนานั่นแหละ
ๆสมปรารถนา
เออเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสมปรารถนา
นะครับเออก็ก็แปลเป็นสมปรารถนา
เออ
รูปหน้าเหรียญหลวงพ่อหน้าหลวงพ่อ
เออมันก็คมก็สวยดีมันก็งามอยู่
<laughs> เหมือน
<laughs>
เออ
อันนี้แกะโดยอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับ
ครับ
เออ
เจ้าของฉายาภาพวาดบนผิวโลหะ
นั่นแหละ
ผิวโลหะนะครับ
นั่นแหละ
นะครับ
จะเหมือนว่าเปรยๆว่าจะมาร่วมงานด้วย
เออ
อ่าแล้วก็อาจารย์ก็ปั๊มเองนะครับแล้วก็ดูแลเองทุกขั้นตอน
นะครับ
เอออย่างน้อยๆก็ได้ได้เช่าเหรียญบูชาเหรียญได้ทำบุญให้หลวงพ่อได้สร้างพระใหญ่วัตถุมงคล
นะครับ
ครับ
จากนี้ไปถึงเดือนธันวาแล้วก็อีกสามปีหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะไม่ได้สร้างอีกอยู่สามปี
ครับ
นะครับ
เพราะเหตุอะไร
ครับหลวงพ่อ
เออคือมันกลัวมันเยอะก็เลยต้องพักไว้ก่อนพอละสามปีค่อยมาสร้างใหม่
กำหนดของหลวงพ่อนะครับก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันนะครับของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจะมีการสร้างเนี่ยถึงแค่เดือนธันวาคมหกเจ็ดนี้นะครับแล้วก็จะหยุดการสร้างเลยนะครับสามปีสามปีของหลวงพ่อเนี่ยหยุดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกฐินพระป่าก็ไม่ไม่มี
ไม่ให้มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่ให้
ไม่มีการสร้างพระนะครับ
ไม่ให้มีแม้นิดเดียว
<laughs> ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเลยสามปีนะครับไปเจอกันอีกทีเนี่ยปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เออเจ็ดสิบเอ็ด
นะครับถึงจะมีการ
เออ
อืม
สร้างอีกที
เออ
แล้วหลวงพ่อกำหนดไว้คร่าวๆเนี่ยสร้างปีเจ็ดเอ็ดเนี่ยแล้วก็หยุดสร้างปีหนึ่งนะครับแล้วก็หยุดไปอีกสามปี
เออ เออ นั่นแหละในจำนวนสามปีนี่
อืมอ๋อ
<laughs> ครับ
เออ
โอ้โ
ก็ก็หยุด
เออ
ฮ
ไปเลย
ครับ
ครับ
เออถ้าหลวงพ่อมีอายุไปถึงปีเจ็ดศูนย์อาจจะได้สร้างต่อแต่ในสามปีเป็นอะไรไปก่อนก็ไม่
ครับ
โอ
ได้สร้างอีกแล้ว
้ถึงอยู่แล้วหลวงพ่อ <chuckles> หลวงพ่อต้องอยู่อยู่สร้างพระนั่งเมืองก่อน
อยู่ แล้วนั้นเนี่ย
เออเออ
ครับ
นั่งเมืองมาสิบปีว่า
เออนั่นนะ
เฮ้ย ต้อง
ต้อง
เออ
อยู่สร้างพระนั่งเมืองให้
อยู่
เออเพราะฉะนั้นพวกนั้น
เสร็จก่อน
ต้อง
เป็นเรื่องเออเป็นเรื่องอนาคตเออใน
เออ ครับ
ครับ
ในปีเจ็ดศูนย์เนี่ยไม่รู้จะได้สร้างอีกหรือไม่สร้างอันนั้นก็เป็นเรื่องอนาคต
อ่า อืม เนี่ยอันนี้
ครับ
ภายภาคหน้าละ
เรามีหน้าที่
อา
เออ
นิมนต์นิมนต์ให้หลวงพ่อรับรับนิมนต์อยู่
เออแต่เออ แต่อย่างน้อยๆเราก็หยุดไว้ก่อนสามปีเออ
ครับ
ครับ
อีกปีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไปก็เออมันอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตว่าจะสร้างอีกหรือไม่สร้างก็ยังไม่รู้
ครับ
อาเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้อนาคตอาเอาปัจจุบัน
อันนั้นเออเออมันเป็นเออมัน หลวงพ่อก็ไม่รู้อนาคตแต่ปัจจุบันนี่หลวงพ่อเอาไว้ก่อนสามปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยตอนนี้นะครับอ่าเป็นที่ตามหากันนะครับแล้วก็มีราคาขยับไปทุกรุ่นนะครับเมื่อวานนี้มีโอกาสได้คนละเหรียญเนี่ยห้อยคออยู่ขิงด้วยนะครับ
นี่นี่ครับนี่ครับครับ นี่นะครับ เซียนเพียวก็มีนะครับ อันนี้ <laughs> ผมผมเป็นศิษย์วังน้ำเย็นเต็มตัวแล้วนะครับ
อยู่ๆอยู่ๆก็ อยู่ๆก็ให้พี่หาให้แล้วก็ห้อยมานะครับ
นะครับอ่า มีเหรียญรุ่นแรกแล้วก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเต็มตัวแล้วนะครับ
ให้ ให้ เออ
สุดท้ายนี้นะครับก็จะกราบนิมนต์หลวงพ่อนะครับก็เชิญชวนให้คนนะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับวันที่สามสิบเนี้ย
อืม อืม เออ เออ
นะครับหลวงพ่อเราจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับก็เป็นมหาพุทธาภิเษกเลย
เขาเออมา เขามาเยอะๆแล้วเราจะมีอะไรให้เขาไหมล่ะ
เราจะมีเหรียญแจกให้เขา หนึ่งพัน เหรียญหลวงพ่อ
หนึ่งพันเหรียญเกิดคนมามันมาเป็นหมื่นทำยังไงล่ะบัดนี้เอ่อเนี่ยมันต้องคิด
อา ต้อง
<laughs>
ข้อนี้ด้วย
ต้องต้องใช้วิธีจับฉลากแต่เราก็
เออ
เออ
คิดว่าเรามีในส่วนของพยานเสริมให้เขาด้วยส่วน
เออ
ครับ
หนึ่งครับหลวงพ่อแล้วก็
คือคนมาไม่ได้ก็สงสารเขา
ครับ
เออเขาตั้งใจมาเนาะ
เออ เขาตั้งใจมาทุกสารทิศมาไม่รู้เหมารถมาบ้างมานอนเฝ้าเอาบ้าง
ครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็เชิญชวนมานะครับในส่วนหนึ่งของ วันที่สามสิบเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดประมูลนะครับหลวงพ่อ
อืม
เพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยร่วมสร้างพระใหญ่กับหลวงพ่อนะครับวันที่สามสิบจะมีเหรียญทองคำเป็นรายการพิเศษนะครับหลังเรียบนะครับหลวงพ่อจะจานมือข้างหลังนะครับอันนี้จะเปิดให้ประมูลนะครับถวายหลวงพ่อทั้งหมดนะครับมีช่อช่อเหรียญหล่อนะครับเมื่อวานนี้เอามาถวายหลวงพ่อไว้แล้วนะครับหลวงพ่อเสกตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่พุทธาภิเษกเลยเป็นช่อเนื้อเงินนะครับช่อนวะนะครับแล้วก็ช่อมหาชนวนเลขหนึ่งนะครับจะให้ประมูลกันแล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์เมื่อวานนี้เปิดไปเนี่ยถล่มทลายเลยเป็นล็อกเก็ตนะครับซึ่งไม่มีให้จองนะครับเป็นล็อกเก็ตเจริญพรบนนะครับแล้วก็เป็นฉากทองทองคำนะครับถวายหลวงพ่อมีที่หลวงพ่อเท่านั้นนะครับที่ผมสองคนก็ไม่มีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดอันเท่ากับความสูงของพระนั่งเมืองหลวงพ่อจะจานนะครับแล้วก็จะเก็บไว้แล้วแต่อัธยาศัยหลวงพ่อแต่ครั้นี้ได้ขอเมตตาหลวงพ่อนะครับจะขอเลขสวยหลวงพ่อก็จะเอามาประมูลในวันที่สามสิบใครอยากได้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับไปหาจองหาซื้อที่ไหนก็ไม่มีเพราะว่าตามอัธยาศัยหลวงพ่อที่หลวงพ่อจะเอาให้ใครนะครับแต่จะมีเลขสวยเป็นไฮไลท์วันที่สามสิบเนี่ยที่จะให้ประมูลกันโดยที่เงินเนี่ยก็จะไปสร้างพระใหญ่ทั้งหมดก็มาช่วยกันนะครับมาทำบุญกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ให้หลวงพ่อให้พรศิษยานุศิษย์ที่ที่ชมอยู่ครับ
อืม ใครจะมีเหรียญรุ่นไหนยังไงทุกๆคนก็ขอให้มีความเจริญทำมาค้าขายคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการขอเจริญพร
สาธุวันนี้ก็จะกราบลาหลวงพ่อนะครับวันนี้หลวงพ่อมีภารกิจนะครับ
อืมเดี๋ยวออกไปเคาะหัวสักหน่อยก่อน
ก็ ครับจะออกรับญาติโยมว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็เชิญชวนนะครับมากราบหลวงพ่อมาทำบุญนะครับตอนนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยก็จะดูตารางนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะพยายามไม่รับกิจนิมนต์ที่จะไปไกลเพราะว่าหลวงพ่อห่วง ญาติโยมลูกหลานนะครับที่จะมาแล้วไม่เจอเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนมาเยอะนะครับมาเป็นพันคนมา
ใช่มัน มาไกล
มาไกล
ไกลหลวงพ่อก็จะอยู่โปรดนะครับก็มากันได้นะครับเชิญชวนนะครับมากราบหลวงพ่อที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ มหาสารคามนะครับเชิญชวนกันนะครับกราบลาหลวงพ่อนะครับวันนี้
ขอเจริญพร
เดี๋ยวผมจะจับขึ้นมานะครับ ทั้งลงยาและไม่ลงยานะครับอย่างละหนึ่งหมายเลข ชื่อแรก
คนที่ได้
ปินเลสซิ่งก็คืออยู่ด้วยกันอยู่นะ
หมายเลขแปดโอ
แปดโอ้โหนี่เล้ขท็อปนะนะครับ
ย เลขแปดนะครับ
เลขสวยนะครับ
ไม่ลงยาเลขแปดนะครับดูว่าจะเป็นของใคร
จาก รุ่งอรุณครับหมอรุ่งนะ
คุณหมอรุ่งอรุณนะครับได้เลขแปดนะ
นะครับน้องรุ่งได้เลขแปดนะครับต้องคำไม่ลงยานะครับเลขเก้ามาแล้วนี่ไฮไลท์นะครับค้างไว้นิดนึงเลขเก้านะครับโอ้โหอันนี้นี่ไฟฝัน
อ่า เลขเก้าเอาเลข สาธุ อาจารย์หนึ่งอ่า
โอ้ยเลขหนึ่งนะครับโอ้นี่ไฮไลท์เลยเดี๋ยวดูกันดีๆนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งใครจะได้นะครับเลขหนึ่งนะฮะ
เลขหนึ่งไม่ลงยา โอ้โห
เอกนครสวรรค์โอ้